ไปทั้งเส้นอะทางทางที่ไม่มีคนใช้ แต่เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวปั่นเล่น แล้ว magnet มันดึงไปสุดท้ายไปอยู่เชียงคานถ้าส่งอย่างน้อยอยู่เชียงคาน เพราะอะไรหนึ่งที่จอดรถไม่มีสองเราถ้าเขาเอารถไปจอดถึงหน้าบ้านได้ครับ ดูถ่ายรูปบ่อเกลือเสร็จ ก็ขึ้นรถไปเลย แล้วคนขายของก็ขายได้
คนขายแพ็กเกจแบบ Micro Tourist Landscape นะ อ่า Micro Tourist Landscape ก็หมายความว่าแทนที่เราจะเป็น พี อาร์ overall ระดับจังหวัดเนี่ยเราก็ควรจะไปโฟกัสในเรื่องของ area base เนาะว่าระดับเป็นแผนท่องเที่ยวอำเภอได้เนี่ยเราก็เสนออาหารเครื่องดื่มอยากฟังเพิ่มเติมมีอีกไหมคะ เชิญค่ะทางโน้นเลยค่ะจากจากนอก
นักท่องเที่ยวมาน่านเนี่ย สามปีหลังเนี่ยปีละ กี่คนผู้ประกอบการทุกท่านในนี้ผมแชร์ชวนคิดนะครับว่า นั่นคือเค้กของเรานะครับแต่ตอนนี้ทุกคนบอกว่าน้อยลงน้อยลงน้อยลง
ผมก็เอาข้อมูลจากกระทรวง ที่เขาเก็บอยู่แต่ถ้าเรามองในแต่ละรายเนี่ยมันลดลงอยู่แล้วน่าจะอยู่ประมาณล้านห้า รายได้อยู่ประมาณสี่พันล้านของททเองเนี่ยเขาก็เขาก็ให้น้ำหนักในการที่จะส่งเสริมนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับเพราะว่าตอนนี้ นักท่องเที่ยวต่างประเทศ
น้องออฟได้บอกว่าเชียงคานมีจุดขายอะไรนู่นนั่นเป็นมาเมื่อกี้ก็คือการปรับปรุงภูมิทัศน์ของภาครัฐการส่งเสริม ชูมันขึ้นมาว่ามันคือ magnet
อาหารที่คิดว่าเป็นเอกลักษณ์น่าน แล้วทำให้คนที่มาน่านน่ะอยากจะกินอาหารประเภทนี้อันนั้นก็เป็นความสามารถของแต่ละร้านอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของน่านให้หน่อย เขาสามารถ create ให้ได้หมดนะคะ จะเอารูปแบบยังไงจะอะไรยังไง แม้แต่ เสื้อผ้าหรือ บูธที่มัน
ประเด็นที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมมองเนี่ยผมมองด้านภาพรวม คือ จังหวัดน่านผมพูดเลยฮะไม่มีการวางแผนการตลาด ชัดเจน คุณไม่รู้ตัวตนของคุณคุณไม่มีตำแหน่งของคุณคุณไม่รู้ว่าคุณจะวางแผนยังไงคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำกิจกรรมส่งเสริมการตลาดช่วงไหนบ้าง ประเด็นของคุณเนี่ยคุณจะไปรอให้ลูกค้าเดินมาหาคุณอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ นะครับประเด็นของมันก็คือว่าตอนนี้เนี่ยคุณต้อง คุณต้องวิเคราะห์ก่อนว่าคุณอยู่ในสถานการณ์การท่องเที่ยวอยู่ในระดับไหน ถูกไหมครับตอนนี้ถ้าผมมองในแง่ของการตลาดนะครับมันอยู่ในจุดที่คุณเริ่มพีคแล้ว แต่ว่าคุณพีคเสร็จเนี่ยคุณจะไม่ทำอะไรคุณนั่งมองมันอยู่เฉยๆแล้วก็บอกว่าไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีอะไรเลยโดยที่คุณไม่ทำอะไรเนี่ยไม่มีทาง
คลัสเตอร์เนี่ยคลัสเตอร์ตอนนี้ก็ทางกาแฟหรือว่าใช่ไหมครับเมื่อวานเฮียชัยก็ส่งมาในกลุ่มว่าคำสั่งมันออกมาหมดแล้วว่ามีใครบ้างเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตข้อมูลกันอยู่ทีนึง